มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มะพร้าวดำเนินจ้า 70 ลูก 70 ลูกกับความมืดภายในสวน <laughs> ชีวิตแม่ค้านี่ โอ้โห ทรหดมาก นี่มืด ชื่นลุยเข้าไปในสวนไปเก็บ นู้นลุยไปตรงนู้น แต่ถ้าเดินอยู่ในสวนมันก็จะไม่มืดนะ มันก็พอมองเห็น เพราะเราจะเอามะพร้าวออกมากองไว้ใช่ไหม เราจะรู้จุดนะ เราก็กองจุดละ 20 สามจุดมันก็ครบพอดีใช่ไหม แต่มันจะเดินลำบากหน่อย พี่ชื่นก็เอาแต่น้อยเอานะ เอาเข่งไปใส่มั่ง เอารถไปลากเอามั่ง ให้พอที่ว่าเราทำได้อะ แต่พี่ชื่นก็ทำได้อยู่แล้วเนาะ เราเคยนะ เราเคยทางเคยอะไรอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยครบแล้ว แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องปอก เดี๋ยวลูกค้าบอก <laughs> ลูกค้าบอกหนูปอกเองว่างี้ โอ้ ดีใจเลยแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเอาถึงที่อีก เราก็ไม่ต้องเดินทางไปไหนเนาะ ต่างคนต่างเข้าใจกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เช้าก็ ไอ้พี่ชื่นก็เอา ตอนเช้าพี่ชื่นก็เอาออกไปไว้ตรงข้างถนน เดี๋ยวก็ได้ตังค์ละ 700 บาท เอาละ มันก็อย่างว่าเนาะ ชีวิตชาวสวนมันก็ต้องเป็นแบบนี้เนี่ย ท่ามกลางฝนตกน้ำท่วม มะพร้าวก็อยากขายน้ำก็ท่วม ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่นให้ดูเนาะ <laughs> ชีวิตแม่ค้าชาวสวน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ